สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หลุดต่อเนื่อง เลขลับเฉพาะวงใน หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาแรงสุดๆ สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขมาแรงในกลุ่มดูแล้วน่าจะเป็นเลขลับเฉพาะวงในที่กำลังเป็นกระแสมาแรงและเป็นที่พูดถึงในกลุ่มมากที่สุด เพราะเลขลับเฉพาะวงในคัดตัวเลขมาให้แล้ว เอาใจคนงบน้อยสุดๆ จะมีเลขอะไรบ้าง นั้นมาติดตามกันเลยค่ะ โดยเลขชุดนี้ประกอบด้วยเลขสามตัว สองเก้าเจ็ด เจ็ดสองเก้า เลขสองตัว เก้าเจ็ด สองเก้า อย่างไรก็ตาม เลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่เท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อด้วยนะคะ ขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ